ตลาดเริ่มรับรู้ว่าเฟดลดดอกเบี้ยยาก เงินเฟ้อ CPI สหรัฐเดือนมิถุนายนนะครับ สูงสุดใน 5 เดือนเท่ากับที่ตลาดคาดไว้ สะท้อนผลกระทบบางส่วนจาก tariff อย่างไรก็ตาม demand อ่อนตัวในภาคบริการส่งผลให้ core inflation ต่ำกว่าคาดเล็กน้อย ยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้นนะครับ อายุ 30 ปีเนี่ยเกิน 5%เลย Fed Watch 2 สะท้อนโอกาสเฟดลดดอกเบี้ยได้น้อยลง 1 ครั้งในปีหน้า ก็เหลือปีนี้ 2 ครั้ง ปีหน้า 2 ครั้ง นะครับนะดอลลาร์เลยแข็งค่าตามที่ผมคาดไว้dollar index ทะลุ 98.5 แล้วนะ ความเห็นส่วนตัวซื้อสะสม KTJP Fund นะครับฉวยโอกาสนิเคอิ225 ยังคงย่ำฐานต่ำกว่า 40,000 ขณะรอผลเลือกตั้งวุฒิสมาชิกครึ่งสภาบนของญี่ปุ่นในวันที่ 20 กรกฎาคมเพราะผมเชื่อว่าดอลลาร์เยนต่ำกว่า 150 ยังไม่ถึงระดับอันตราย ถ้าสูงเกิน 155 ค่อยเพิ่มความระมัดระวัง วิเคราะห์จากประสบการณ์ที่ผ่านมาผู้กำหนดนโยบายญี่ปุ่น คงยังไม่ปรับนโยบายรุนแรงแต่อดทน รอให้ปัจจัยภายนอกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยระหว่างนี้หากจำเป็นก็อาจออกมาตรการควบคุมยิวหรือ yield curve control เพื่อดูแลเสถียรภาพตลาดในระยะสั้นได้นะครับ เข้า KTJP Fund นะครับ ซื้อKTA Share ซื้อ KT Energy KT Oil และวันนี้นะน่าจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างสบายใจในการซื้อ KT Blockchain เติมกันได้แล้ว แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ